สวัสดีค่ะทุกคน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกินสารปรอทเข้าไป แล้วฉันก็มีคำถามตามมาทันที ทำไมคุณถึงไปกินมันได้ซะล่ะ ไม่มีคนบ้าที่ไหนที่จะเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายด้วยการกินโลหะหนักที่มีสารพิษเข้าไปหรอก พวกเราจะไม่มานั่งเถียงกันว่ามีเหตุผลอะไรที่จะทำให้คนคนหนึ่งกินสารปรอทเข้าไป มาคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นดีกว่า มันเป็นเหตุผลที่ดีที่ตอนเด็กๆ พ่อกับแม่จะค่อยๆสอนให้เรากลัวการทำเทอร์โมมิเตอร์แตก เพราะว่าพวกมันบรรจุโลหะที่เป็นอันตรายอยู่ นั่นก็คือสารปรอท ไม่มีใครที่จะปลอดภัยจากการสัมผัสสารปรอทที่รั่วไหล หรือเทอร์โมมิเตอร์ที่แตก เพราะอย่างนั้นทุกคนควรจะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกคุณกินสารปรอทเข้าไป หรือได้รับพิษจากการสูดดม ยกตัวอย่างเช่น จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนกินสารปรอทจากเทอร์โมมิเตอร์เข้าไป มีคำตอบเพียงคำตอบเดียวให้กับคำถามที่แสนแปลกนี้ ร่างกายก็จะได้รับสารพิษจากไอระเหยของสสารตัวนี้ ซึ่งมีสารพิษเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ อย่างแรกจะเกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสียออกมาเป็นเลือดอย่างรุนแรง ปวดท้องอย่างหนัก อีกอาการที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนจากการกินสารปรอทเข้าไปก็คือ การมีรสชาติของโลหะอยู่ในปาก อย่างที่สอง พวกเขาจะรู้สึกอ่อนแรง ซึม แล้วก็เฉื่อยชา อย่างที่สาม พวกเขาก็จะปวดหัวอย่างรุนแรง แล้วก็เวียนหัวด้วย อย่างที่สี่ ถ้าดื่มสารปรอทเข้าไปในปริมาณที่มาก อาจทำให้ถึงตายได้ การโดนพิษจากสารปรอทจะไม่แสดงอาการทันทีหลังจากกินมันเข้าไป บางครั้งโลหะพิษนี้จะสะสมอยู่ในร่างกายระยะหนึ่ง ส่งผลต่อสมองแล้วก็ไต คนที่กินสารปรอทเข้าไปควรจะไปพบแพทย์ทันที อาการของการสูดดมไอพิษของสารปรอทเข้าไปจะใกล้เคียงกับการโดนสารพิษทั่วไป เช่น ปวดหัว อ่อนแรง อาเจียน มีไข้ แล้วก็คลื่นไส้ ซึ่งจะทำให้เกิดการวินิจฉัยโรคที่ผิดพลาดไปได้ แต่ถ้าคุณได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้อง แล้วเริ่มการรักษาอย่างทันเวลา คุณจะฟื้นตัวได้ในเวลา สองถึงสาม วัน ถ้าร่างกายส่วนที่สำคัญถูกทำลาย การรักษาก็อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น การอยู่ในสถานที่ที่มีไอปรอทเป็นเวลานานๆ หรือเป็นกิจจลักษณะ สามารถเรื้อรังไปสู่การเป็นโรคได้ ในกรณีนี้ มีบางกลุ่มของโรคที่จำเป็นต้องรักษาอย่างจริงจัง และที่อันตรายที่สุดอันหนึ่งก็คือ การบกพร่องของระบบประสาท ตอนนี้คุณก็ได้เรียนรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณกินสารปรอทเข้าไป พวกเราแน่ใจได้เลยว่าคุณจะไม่มีทางทำแบบนั้น ขอบคุณสำหรับการรับชม มาโก้นะคะ บ๊ายบายค่ะ